วันนี้เวลา 15 นาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายเชษฐา โมสิกรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปมอบแก่ญาติของสิบเอก สมหมาย นาคสืบวงศ์ เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิทักษ์พื้นที่ ชุดปฏิบัติการกองร้อยทหารพราน 3006 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพราน 30 ซึ่งเสียชีวิตจากเหตุลอบวางระเบิดแสวงเครื่อง ขณะลาดตระเวนตรวจเส้นทางบริเวณโรงเรียนบ้านเตาปูน หมู่ที่ 3 บ้านเงาะกาโป ตำบลบันนังสตา อำเภอบันนังสตา จังหวัดยะลา เมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม 2566 ณ บ้านเลขที่ 48 หมู่ที่ 5 บ้านเมืองแพม ตำบลถ้ำลอด อำเภอปางมะผ้า จังหวัดแม่ฮ่องสอน การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้ ยังความปลื้มปีติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่ครอบครัวของสิบเอก สมหมายอย่างหาที่สุดมิได้